สวัสดีครับพบกับผม HEADHOTGAMING อ่ะ <coughs> หลังจากทำ quest ไปตั้งนาน ก็ได้ของรางวัลมาพอสมใจเลย นั่นก็คือเพชรคริสตัลครับ จากได้มาเกือบ 15 เพชร แล้วก็นี่ครับ รวบรวม การันตี S 3ชิ้นครับ อ้อ แล้วจะ Evo Wing ต่อเลย กันเหนียวครับ สมบัติที่อยากจะได้นะ นี่เลยกระบอง อันนี้อยากได้เยอะๆเลย กระบองม้าเขียว กล้วยมีแล้ว พับพุทรา คริสตัล แล้วก็นาฬิกาปลุก ไอ้นี่ก็อยากได้ด้วย อานม้าอีกอันเดียว มัฟฟินยังไม่ติดวิงเลยต้องการมาก เนี่ยมีอยู่เท่านั้นแหละ นะ ขอเถอะ3ชิ้นนะ ได้มา อยากได้มาสุดก็อานม้า อานม้า อานม้า เอากดรับไม่ติดวะ เพื่อนผู้ชม เอา เฮ้ย เน็ตหลุด เน็ตหลุด แล้วของอ่ะ ของจะอยู่เปล่า ค็อกเทลมาอันนึงนะครับ ไม่อยากได้ค็อกเทล อานมานะ อานมา อานมา เอ้ย ไม่เอา โอ้ย กระบอง <laughs> กระบองมา โอ้ โชคดีครับ หัวใจแทบตาย เห็นค็อกเทลมาอันแรก ชะตากรรมอะมาแล้วอ่ะ อุ้ยเหี้ยค็อกเทลมา โอ้ย โชคดียังมีกระบองตามมาด้วย กระบองไม่มาเจ๊งแน่ๆ โอ้ โห โชคดีแทบตาย ไอ้ห่านึกว่าไม่มาหมดเลย ได้กระบองมาอันนึง โอ้ จบ รอดตาย โอ้ กระบองลูกพ่อ ถ้าไม่ได้เจ้านี่เจ๊งแน่ๆวันนี้ โอ้โชคดีมาด้วยเว้ย กระบองวิ้ง เอาแล้วกู กระบองกับกล้วยจะใช้ไหนดีกว่ากันเนี่ย เหี้ยถ้าคิดไม่ออกอะกู ดูก่อน กล้วยใช้2อัน ร่างกายต้องการกระบอง กระบองอยู่ไหนวะ กระบองใช้ 12,000 สารสกัด กูว่าไม่ติดอะ กูว่ามันต้องไม่ติดแน่ๆเลย เฮ้ยแต่เรามี 18,000 สารสกัด เราจะเอาอย่างอื่นก็ได้ที่ไม่ใช่เซ็ตเก็บเงิน ค็อกเทลนี่ก็น่าสนอะ ค็อกเทลยังไม่วิ่งทั้งคู่เลย เดี๋ยวก่อน ขอคิดก่อน เฮ้ย อันแรกไม่เจ๊งแล้ว แต่อันที่มันจะเจ๊งเนี่ย และน่ากลัวกว่าด้วย อันนั้นมันได้ฟรี แต่อันนี้มันไม่ได้ฟรี ตีวิ่งเนี่ย จะเจ๊งไหม จอยอย่าไว้ที่หลัง จอยไว้ว่างๆเลยอะ ค็อกเทล เอ้ย ครัวซองนี่ไม่เอา ไม่ชอบวิ่งไกล เหี้ยแล้ว โห คิดหนักว่ะ กล้วยก็อยากได้ ค็อกเทลก็อยากได้ กล้วย ไอเนี่ยมันต้องมี2อันไง แต่กล้วยมีแค่อันเดียวก็ได้ แต่ค็อกเทลเราก็ใช้บ่อยนะ เวลาตกหลุมอะ บูคิดหนักคิดเหี้ย กับการเรียนลูกเคยทุ่มเทอย่างนี้หรือไม่ เอาไงดีวะคิด ติดวิ่งกันเถอะ part ที่อะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่คิดหนัก โจรกันเขาใช้แบบใช้อะไรกันบ้างแบบโจร แม่งคิดหนักที่หายเลย พาพาวินโจ๊กเกอร์ดีมากมากครับ เอ้าเนี่ยตุดอีก <laughs> สุดยอดเลย ส่วนใหญ่เขาใช้กล้วยกันนะ กล้วยกับกุญแจกีหวี เอากล้วยก็กล้วยวะ กล้วยนะ ติดด้วยนะ สร้างเลยเนี่ย สร้างผงมาพวกมึงอะ ใครทักมาวะอย่าไว้ที่หลัง พี่ไม่ว่าง ขอใช้คาถามหาเทพก่อน ราสเพนยา ขอให้กล้วยติดวิ่งได้เถอะติดติดติด เอ้า ไม่มองด้วยปิดหน้าจอ สาธุติดวิ่ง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  เฮ้ย โอ้ไม่เจ๊งเว้ย ไม่เจ๊ง ไม่เจ๊งเว้ย โอ้โห เป็นภาพที่ตื่นตาตื่นใจมากครับ โอ้โห ไม่เจ๊งครับ สุดยอด สุดยอดไปเลยนี่ สุดยอดไป โอ้โห ไม่เจ๊งครับวันนี้ รอดตายอย่างควายขวิด โอ้โห เพชรคริสตัลเหลือหนึ่งเอง ครับ เนื่องจากวันนี้มันไม่เจ๊งอ่ะ โห อิจฉาละดิ ได้กระบองเสร็จได้วิ่งต่อเลย สายฟรีครับ ต้องทำใจ มีอีกหลายอย่างที่อยากจะทำนะเนี่ย อ่านมาก็ต้องรอก่อน ต่อไปน่าจะเป็น เรามีกล้วย2อันแต่กล้วยมันติดวิ่งแล้วอะไม่จำเป็นแล้ว เหลือค็อกเทล อันนี้ กระบอง แต่ ครับ โอเค กระบอง เอ้ย ค็อกเทลอันนี้ แล้วก็กระบอง กระบองน่าจะปิดท้ายเลย ค็อกเทลนี้ด้วย อลามครับวันนี้ โชคดีเหลือเกิน โอเค ได้กล้วยแล้ว สบายใจแล้ว เพชรหมดดัก สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ครับ ที่กดไลค์ Subscribe แชร์ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ